ครับผมวันนี้เราก็มางานประกวดพระเครื่องนะครับอ่าประชาอุทิศนะครับเก้าสิบนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับ เราไปดูกันว่ามีผ้าอะไรบ้างมาดูกัน โอ้ยเจอเจอเจอเป้าหมายแล้วดูครับนี่กำลังเข้างานเลย
อ้าวพี่
อาจารย์แอร์สวัสดีครับ อะไรนี่นี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับสองสี่เจ็ดสองนะ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์เนี่ย
อันนี้เอาสามพันพี่
สามพัน สักสองพันห้าได้ป่ะต่อเบาๆ
เอาสองพันหกแล้วกันพี่
สองพันหกเหรอ
สองพันหกแล้วนะอ่าเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้
ได้เหรอ สองหกอ่าโอเคผมจบให้น่าจะขายได้เออนี่
เออครับ
นะครับเราก็จะมาขายตู้เซียนนะครับนี่นะครับนั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะขายได้ปะผมเจอน้องคนหนึ่งเป้าหมายนะครับน้องโอ๊ตนะอันนี้ก็ มาขายอ้าวโอ๊ตสวัสดี พี่มีพามาแบ่งอะดิ
ดีครับพี่
มีชินราชได้เอาชินราชองค์หนึ่งไปซื้อซื้อน้องมาเมื่อกี้รุ่นน้องมาเมื่อกี้ ดูฮะได้ของเยอะยังวันนี้
ไม่ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้เลยอ้าวนี่ไงนี่ไง จัดให้ไม่เคยขาดอ่ะ ชินราชวัดเบญ
อืม
สองสี่เจ็ดสอง
เท่าไหร่เนี่ยพี่
มีกินแน่นอน เอาแปดพันห้า ได้สวยเชื่อดิพามได้สวยดำเดิมอ่ะ แต่พันห้าได้ป่ะ
ห้าพันได้ไหมพี่
โอ้ยห้าพันไม่ไหวดิ เอา เอาเจ็ดพันห้าได้ป่ะล่ะเอาแก๊กหนึ่ง
เจ็ดพันห้าพี่
เออดูนะครับจะซื้อจริงป่ะนี่ฮะตู้เขา อือหือเซียนใหญ่ ดูการส่องก่อนครับนี่ฮะ ให้มันได้เสียเลยดีกว่า
เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดพันแล้วกันพี่
เออ อ่ะโอเคเจ็ดพันจบให้ตังมาโอ้ยนี่ของแท้ โอเคโอนให้หรือมีเงินสดเอาได้ก็ได้
โอนพี่โอน
โอนโอเคครับนี่ครับโอเคหวานเจี๊ยบรู้เรื่องอืม